สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครั้งนี้ก็มาเจอเห็ดปวกฟานนะครับผมแต่ถมไว้ก่อนครับผมต้องรีบไปเอาขาตั้งกล้องก่อนนะครับผมเดี๋ยวใครมาเห็นเข้าครับผม ไปกันเลยครับผมโอ้โหมาถึงแล้วนะครับได้ขาตั้งกล้องมาแล้วนะครับผมกำลังตั้งกล้องและเขี่ยออกเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหนะครับผมตุมๆเลยทีเดียวนะครับผมตอนนี้ก็ได้ยินเสียงคนอยู่ไกลๆนะครับผมลุงหลอดก็ต้องเร่งใช้กับเวลานะครับผมเดี๋ยวขายคลิปไม่จบนะครับผมก็ตุมๆกันเลยนะครับผมนี่นะครับเจอแล้วนะครับผมเจอแล้วก็รออะไรครับผมไม่รอแล้วนะครับผมไม่รอให้นายกมาตัดริบบิ้นหรอกนะครับอยู่ในป่าขนาดนี้ไม่มีใครมาอยู่แล้วนะครับ <laughs> เอาละครับจัดเลยนะครับผมโอ้โห งัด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 เลยครับงัดงัดทางงัดทางงัดทางงัดงัดทางงัดเลยนะครับผมช่วงนี้ช่วงงัดนะครับผมเสียมก็ไม่ได้เอามานะครับผม ทั้งมือทั้งมีดนะครับผมดึงขึ้นมาแล้วดอกแรกนะครับโอ้โหสวยงามมากแม่สาวน้อยอีกแล้วตามเคยนะครับผมนี่คือดงหมากเค็งเช่นเคยนะครับผมกำลังงัดขึ้นมาพามาเก็บเห็ดปวกฟานกับลุงหลอด FC นะครับผมจะมานไปถึงไหนช่วงนี้นะครับผม ก็มาดูกันเลยนะครับว่าลุงหลอดเก็บยังไงนะครับผมวิธีเก็บเก็บยังไงงัดขึ้นมานะครับงัดทั้งงัดงัดทั้งงัดเหมือนเดิมนะครับผมดึงขึ้นมานะครับผมโอ้โหสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมนี่ดอกกับจิ้วเดียวแต่ก็สวยนะครับผมเห็ดมันหายากนะครับกว่าจะเจอนะครับผมบางคนใช้เวลางัดขึ้นมานะครับโอ้โห กำลังแทงขึ้นมาพอดีเลยนะครับผมโอ้โหสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมแต่ก็ไม่ธรรมดานะครับผมมาดูข้างล่างนี่ครับผมโอ้โหมีจอมปลวก โอ้โหกำลังแทงขึ้นเลยนะครับผมโอ้เยอะแยะเลยนะสีขาวโพลนเลยนะครับผมมันเป็นเชื้อเห็ดนะครับกำลังจะขึ้นแต่ถ้ามันโดนลมแล้วก็ไม่น่าจะขึ้นแล้วล่ะครับผมก็ตัวนี้นะครับผมโอ้โหหักเลยทีเดียวขามันนะครับผมผมก็เราก็ต้องถมไว้นะครับผมเผื่อพรุ่งนี้มันขึ้นเราค่อยมาดูใหม่อีกนะครับผมแต่โดนลมแล้วมันไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่านะครับผมนี่นะครับผมก็จะปิดไว้เหมือนเดิมแต่ก่อนอื่นก็ต้องเอาเห็ดก่อนนะครับผมจะรีบปิดไปไหน <laughs> เอาเห็ดก่อนนะครับ เห็ดก็ยังเก็บไม่หมดนะครับผมมีแต่ดอกตุมๆสวยๆเลยทีเดียวนะครับผมโอ้โหนะครับผม เราก็ขออภัยนะครับผมลุงหลอดภาคอยู่ข้างถนนนะครับตอนนี้ <laughs> เสียงรถผ่านไปผ่านมาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมมันเป็นเสียงภาคเสียงในฟิล์มมันเบามากนะครับผมเพราะว่าเสียงดังไม่ได้นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวคนได้ยินเขาจะแห่มาลุงหลอดจะไม่จบคลิปนะครับผม <laughs> โอ้โหไม่ได้หวงเห็ดหรอกครับแต่กลัวไม่จบคลิปนะครับผมอ่านะครับผม ก็ดึงกันมาต่อไปแล้วนะครับผมโอ้โห แจ่มเลยนะครับผมนี่ถ้าใครมานี่ก็บอกว่าทำอะไรก็จะบอกว่าถ่ายคลิปนะครับผม <laughs> เขาคงไม่กล้าเก็บนะครับเพราะเราขายคลิปอยู่นะครับผม หรือไม่เราก็ต้องบอกเข้าไปครับผมว่าขี้อยู่นะครับผมเขาก็จะไม่กล้ามาใกล้นะครับเขากลัวเหม็นขี้นะครับ <laughs> อย่ามาใกล้นะขี้อยู่อะไรประมาณนี้นะครับถ้าได้ยินเสียงคนเข้ามาใกล้นะครับผมเพื่อคลิปเราจะได้จบนะครับผมดียังไม่มีใครเข้ามาใกล้ถ้าได้ยินเสียงเขาคงเลี่ยงไปนะครับเพราะรู้ทำคลิปอยู่นะครับผมลุงหลอดก็ตั้งกล้องอยู่ข้างๆนะครับผมก็ขอบคุณขาตั้งกล้องจากสาวแซออด้วยนะครับผมนี่นะครับดอกขายาวมากเลยนะครับจะยาวไปไหนโอ้โหเห็ดปวกเสาไฟฟ้าเลยทีเดียวนะครับผมขามันยาวมากเลยนะครับผมโอ้โห แสดงว่าใต้ดินนะมันลึกมันเลยขึ้นมาเพื่อที่จะยืดออกมายาวๆก็งัดกันไปนะครับผมมือมือ เล็บเล็บไปหมดแล้วนะครับผม <laughs> เอาเสียมมามันไม่เจอนะครับผมก็เลยไม่เอาเสียมดีกว่าถ้าเอาเสียมมาจะไม่เจอเห็ดปวกนะครับผมก็เลยเอามีดมาเอามีดมาทีไรเจอทุกทีเลยนะครับผม <laughs> ก็เลยเอาแต่มีดมานะครับผมโอ้โหนะครับ ดึงขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับผมเก็บเพลินเลยทีเดียวนะครับผมขอบคุณ ช่อง E Channel นะครับผมจันพันไม้นะครับผมหรือคุณเต้ยเสยผมของเรานั่นเองนะครับผมที่ มอบ แอปดีๆตัดต่อคลิปสวยๆให้พวกเราได้ชมกันแล้วนะครับผม ก็ขอบคุณเสือหิว Channel ขอบคุณเจนไทยสวีเดนขอบคุณไอวรพลอีสานบ้านโนนขอบคุณบักลาโบโลโบล่างอป่าพีบ้านะครับผมก็ขอบคุณแม่ตุ้ยหนุ่ยด้วยนะครับผมเอ่อก็คุณอ้อบอกเลิกได้แล้วสปอนเซอร์ <laughs> เลิกไม่ได้หรอกนะครับผมก็เป็นน้ำใจดีๆจากเพื่อนๆที่มอบให้ลุงหลอด FC นะครับผมขอบคุณจากใจลุงหลอดก็งัดขึ้นมาอีกแล้วนะครับผมโอ้โหเก็บสวยๆเลยทีเดียวนะครับผมว้าวนี่ไงครับอ๋อตัวนี้เป็นขามันนะครับผมขามันที่เป็นเชื้อเห็ดเราก็หักแล้วถมไว้นะครับปีหน้ามันจะได้เกิดอีกนะครับผมก็นี่นะครับก็วางไว้เรียงกันเป็นแบบ สวยงามเลยทีเดียวนะครับผมหลอดก็ค่อยๆจิ้มไปเสียงยุงก็โอ้โหเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ก็ค่อยๆจิ้มนะครับผมเห็ดปวก ก็บางทีเดินทั้งวันก็ไม่เจออุ้ยอะไรกัดนะครับผมคือปวกกัดนั่นเองนะครับผม <laughs> ตกใจหมดเลยนะครับผมปวกกัดมือนะครับผมเอามือจิ้มลงไปแล้วปวกกัดใครเคยโดนปวกกัดมั้งครับมันจะเจ็บนะครับผม <laughs> เจ็บเหมือนมดเลยนะครับผมเพราะว่าฟันมันคมมากนะครับผมคมไม่คมไม่งั้นมันจะเจาะไม้เข้าเลยครับผมบางทีมันเจาะถึงกับปูนเลยนะครับผมคมมากเลยทีเดียวนะครับผม เลือดออกด้วยนะครับผม แต่มันกัดลุงหลอดไม่ไม่เลือดออกหรอกครับผมลุงหลอดแก่แล้วหนังเหนียวครับกัดไม่เข้านะครับ <laughs> ก็ขุดต่อเลยนะครับผมจิ้มต่อนะครับไม่ใช่ขุดนะครับผมก็งัดทั้งงัดต่อเลยแล้วกันนะครับผม นี่ลุงหลอดก็เข้ามาคนเดียวนะครับผมทำคลิปไปด้วยกว่าจะเสร็จนะครับผมก็แต่ละคลิปก็ใช้เวลานานอย่างเช่นตัวนี้ก็เกือบสิบนาทีนะครับเก้านาทีกว่าเลยทีเดียวนะครับผมก็อื้อหือเก็บเพลินเลยทีเดียวนะครับน่าจะมีเยอะๆนะครับผมถ้าเป็นเห็ดปวกจิกออกเยอะๆลุงหลอดก็จะตั้งกล้องถ่ายอย่างนี้นะครับผมปีนี้ตั้งใจว่าจะเข้าป่าตอนกลางคืนด้วยนะครับผมโอ้โหจะตื่นเต้นไปไหนนะครับผม ถ้าว่างนะครับ ไม่ว่างก็แล้วไปนะครับผมเขี่ยหาต่อนะครับผมนี่ก็ยังไม่หมดนะครับผมก็ยังเก็บได้เรื่อยๆอยู่นะครับผมนั่นตูมๆนั่นนะครับผมแอบต้นไม้มาบังซะงั้นนะครับผมจะตัดต้นไม้ออกก็ไม่ได้นะครับผมมันเป็นป่านะครับผมเอาไว้ให้มันโตป่าเยอะๆมันอุดมสมบูรณ์เห็ดมันก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับผมถ้าเป็นป่าละเมาะมันก็จะไม่มีเห็ดนะครับผมมันต้องเป็นป่าทึบด้วยนะครับผมทั้งความอบอ้าวทั้งแสงอะไรอย่างนี้นะครับผมมันจะพอเหมาะนะครับผมแสงเยอะมากไปมันก็เชื้อมันก็ตายนะครับผมความร้อนมันต้องมีความชื้นและแสงปะปนกันบุ้ยพูดยังกับตัวเองเป็นนักวิทยาศาสตร์นะครับ <laughs> แท้ๆแล้วมั่วเอานะครับผมก็ยังเก็บต่ออยู่นะครับผมโอ้โหมาเก็บกันเลยนะครับผมโอ้โหดอกนี้สวยงามเลยทีเดียวนะครับจิ้มจิ้มรอบก่อนนะครับผมทำไมต้องจิ้มจิ้มรอบนะครับผมก็เพื่อที่จะมันงัดง่ายขึ้นมานะครับผมเนี่ยดอกนี้ดอกสวยเลยทีเดียวนะครับผมนี่ก็จิ้มไปใจแบบใจเย็นเลยนะครับผมถ้าเอาเสียมาขุดจึกดึงขึ้นเลยนะครับผมไม่นะครับผมมันง่ายไปนะครับผมเดี๋ยวคลิปไม่ยาวนะครับผม <laughs> คนดูอาจจะเบื่อนะครับก็ขอบคุณมากมายนะขอบคุณแม่เป็ดด้วยนะครับผม <laughs> แม่เป็ดนาอุดมนะครับผมแม่อะตอมเด็กปั้นลุงหลอดนั่นเองนะครับผมที่มาดูทุกคลิปเลยนี่ดอกสวยเลยทีเดียวนะครับผมนั่นก็มือวางอันดับหนึ่งเก็บเห็ดเหมือนกันนะครับผมไม่ได้ชวนแม่เป็ดมาด้วยนะครับไม่งั้นฮาเลยนะครับผม <laughs> ถ้าเจอเห็ดแม่เป็ดจะบอกขออนุญาตนะคะ <laughs> ทุกคนจะรู้เลยว่าถ้าเจอเห็ดนะครับผมขออนุญาตนะคะ <laughs> ถ้าบอกขออนุญาตคือเขาขออนุญาตเก็บเห็ดนะครับผม <laughs> อย่ามาแย่งเลยทีเดียวนะครับเขาถือมีดไปด้วยนะครับผม <laughs> ไม่มีใครกล้าแย่งเรานะครับผมเพราะมีมีดนะครับผม ก็หาต่อเคลียร์ต่อเลยนะครับผมลุงหลอดก็เคลียร์รอบไม่ไม่ไม่ใช่จอมปลวกนะครับมันเป็นดินเนินดินนิดเดียวเองนะครับผมไม่สังเกตก็จะไม่เห็นนะครับผม ก็เคลียร์หารอบทิศอยู่นะครับตอนนี้ก็ไม่เจอแล้วนะครับผมก็จะมานับเห็ดว่ามีกี่ดอกนะครับผมเดี๋ยวก็จับนอนเรียงรายเซลฟี่กันสักหน่อยนะครับผมเซลฟี่กับเห็ดนะครับผมเพื่อที่จะลง YouTube เห็ดมันก็ยินดีให้เซลฟี่นะครับผมเพราะมันอยากดังเหมือนกันนะครับผมใครจะไม่อยากดังนะครับผม <laughs> ขนาดลูกระเบิดยังดังเลยนะครับผม <laughs> เอานี่นะครับผมนี่ก็จับมาแล้วนะครับผมเรียงกันสักหน่อยนะครับผม เรียงจากสูงไปหาต่ำจากต่ำไปหาสูงหรือเปล่า แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่จะเรียงนะครับวันนี้ขาหักนะครับผมลุงหลอดปาดขามันหักนะครับผมโอ้ขาหักนี่อาจจะต้องถ้าเป็นคนก็ต้องเข้าเฟือกนะครับผม <laughs> อันนี้ไม่ใช่คนนะครับผมก็ต่อเลยนะครับผมเรียงสวยๆแล้วก็มานับกันเลยดีกว่าได้กี่ดอกโอ้เก็บตั้งนานได้กี่ดอกหนึ่งนะครับนี่หนึ่งดอกนะครับสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามดอกเลยทีเดียวนะครับไม่ได้ใบหวยนะครับโอ้โหจอมปลวกนี้มีแต่ตุ่มๆสิบสองสิบสามดอกเลยทีเดียวนะครับผมก็คลิปนี้ลุงหลอดก็ถ่ายก่อนแล้ววันหลังนิรันดร์เพื่อนลุงหลอดก็ให้ไปเอาจอมปลวกมานะครับผมแต่ลุงหลอดก็มาเอาวันหลังนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ